กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะในช่วง Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพนะคะมาในช่วงที่สองนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการจัดพอร์ตกองทุนค่ะซึ่งณปัจจุบันนะคะปัจจัยต่างๆเปลี่ยนแปลงไปเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวความกังวลเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า คลี่คลายนะคะอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนั้นเป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกมีการปรับพอร์ตการลงทุนดังนั้นวันนี้เราจะไปปรับพอร์ตการลงทุนเช่นเดียวกันละค่ะไปไฮไลท์นะคะว่ากองทุนไหนที่ต้องมีและอะไรที่กำลังจะมาแรงและสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับการลงทุนของท่านได้ไปพูดคุยกันนะคะกับคุณเสริมศักดิ์วงศ์สิทธิโชคผู้อำนวยการฝ่ายค้าตราสารการเงินจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนครับและท่านผู้ชมครับ อย่างที่เราทราบนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ นะครับเราเห็นภาพ
ค่ะ
เศรษฐกิจโดยรวมของโลกเนี่ยมันถดถอยลงมาจากโควิดนะครับแต่ปีนี้เนี่ยเราคิดว่าก็น่าจะฟื้นตัวทั้งในเรื่องของการเปิดประเทศแต่ว่าก็คงจะค่อยๆเป็นบางโซนนะครับเพราะว่าวัคซีนเองก็ยังไม่ได้ทั่วถึงแพร่หลายนะครับแต่อย่างที่คุณแพนเกริ่นมานะครับก็เริ่มมีความกังวลนะครับในเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วบวกกับการอัดฉีดเม็ดเงินนะครับของภาครัฐในหลายๆประเทศโดยเฉพาะในฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับก็ทำให้ตลาดมีความกังวลเรื่องความร้อนแรงของเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้
ค่ะ
เงินเฟ้อในระยะสั้นเนี่ยพุ่งสูงค่อนข้างรวดเร็วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรามองว่าในช่วงระยะสั้นนี้นะครับตลาดก็ค่อนข้างจะจับตามองในเรื่องของ การเคลื่อนไหวทิศทางของพันธบัตรสิบปีของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็ส่งผลเซนซิทีฟนะครับ ในการลงทุนนะครับเซนติเมนต์ของตลาดเนี่ยอย่างบางวันเนี่ยนะครับถ้าเราเห็นดอกเบี้ยสหรัฐสิบปีปรับเพิ่มขึ้นนะครับตลาดก็อาจจะพักฐานปรับตัวลงได้นะครับแต่ว่าถ้า
ค่ะ
บอนด์ยิลด์นะครับเริ่มนิ่งๆนะครับเริ่มปรับตัวลงเอ๊ะการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นก็จะเริ่มน่าสนใจมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะมาโชว์ภาพนะครับว่าในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรสิบปีของสหรัฐเนี่ยปรับขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับก็จากแถวแถว
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อต้นเดือนกุมภามาตอนนี้ก็ประมาณสัก หนึ่งจุดหก กว่าๆแล้วนะครับซึ่งเวลามันปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ดัชนีหรือหุ้นโดยรวมเนี่ยมันปรับตัวลดลงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรามองว่า ดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นเรื่องปกติในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับถ้าโดยรวมแล้ว
ค่ะ
พันธบัตรสิบปียังเคลื่อนไหวนะครับอยู่ในระดับ สองเปอร์เซ็นต์ บวกลบไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็คิดว่ายัง healthy อยู่ยังปลอดภัยอยู่ในสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเพราะงั้นให้จับตา trigger แถวๆ
ค่ะ อา
สองเปอร์เซ็นต์ อย่าให้เกินนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ปลายๆเนี่ยพอจะยืนอยู่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ก็พอมาเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจเราก็ต้องมาดูนะครับว่าเศรษฐกิจภูมิภาคใดประเทศใดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเติบโตหรือฟื้นตัวได้เร็วนะครับก็อย่างภาพนี้เป็นการประเมินของทาง
ค่ะ
ไอ เอ็ม เอฟ เขานะครับซึ่งปีที่แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าทั่วโลกนะครับติดลบนะครับอยู่ในแดนลบกันหมดเลยในเรื่องของ จี ดี พี ยกเว้นประเทศจีนนะครับแต่ปีนี้นะครับก็ก็ฟื้นตัวกลับมาแต่ถ้าคุณแพนดูนะครับก็คือว่าในส่วนของ emerging market นะครับหรือประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยนะครับ การฟื้นตัวของ จี ดี พี เนี่ยดีกว่าในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ย
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบ เนี่ยติดลบแถวๆ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้คาดการบวกขึ้นมาตีกลับเข้ามาเนี่ย หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ในขณะที่ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยติดลบประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีนี้นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดคาดว่าจะฟื้นตัวในระดับแค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่ากลุ่ม
อืม
emerging นะครับรวมถึงเอเชียรวมถึงประเทศไทยนะครับมีการ ฟื้นตัวที่ดีกว่าและคิดว่าน่าจะเป็น กลุ่มประเทศที่น่าสนใจในการลงทุนมากกว่าในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วครับผมดูอย่าง
ค่ะ
หลายๆประเทศนะครับอย่างจีนเองนะครับอินเดียเองเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยอินเดียเนี่ยฟื้นตัวค่อนข้างดีคาดการณ์นะครับก็อยู่แถวๆ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจีนเนี่ยอยู่แถวๆ แปดเปอร์เซ็นต์ ในอาเซียนเนี่ยก็แถวๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเพราะงั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็อยากจะให้นักลงทุนนะครับขยับนะครับอย่างปีที่แล้วนะครับ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานักลงทุนที่ไปลงทุนต่างประเทศนะครับอาจจะโฟกัสอยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีในฝั่งตะวันตกนะครับเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก
ค่ะ
บางทีตอนนี้เราอาจจะต้องขับเคลื่อนเคลื่อนไหวปรับพอร์ตนะครับลงมาแถบๆในอาเซียนเอเชียนี่บ้างนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
ในเอเชียเองเนี่ยในหลากหลายประเทศโดยเฉพาะฝั่งจีนนะครับ ความถูกความแพงเนี่ยต้องเรียนว่าความถูกยังถูกกว่าตลาดฝั่งอเมริกาพอสมควร นะครับ
ค่ะ
ถ้าวัดในด้านของในเรื่องของ พี อี valuation price per earning นะครับราคาเทียบกับกำไรแล้วเนี่ยเอเชียเนี่ยต่ำกว่าอเมริกาไปพอสมควรนะครับเราเลย
อืม
อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยลองมาดูนะครับใน บี เอ ในตลาดเอเชียกองทุนที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็น B เอเชียของบลจ.บัวหลวงนะครับก็
ค่ะ อา
เน้นลงทุนใน North Asia ก็จะประกอบไปด้วยจีนนะครับไต้หวันเกาหลีใต้นะครับซึ่งประเทศหลายๆประเทศในกลุ่มพวกนี้เนี่ยโดยเฉพาะเกาหลีไต้หวันเนี่ยได้ประโยชน์ค่อนข้างมากเลยนะครับจากปัจจุบันเนี่ยนะครับสินค้าอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะชิปเซ็ตต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ขาดแคลนนะครับแล้วก็ demand เนี่ยมีล้นทีเดียวเพราะว่าหลายหลายอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ต่างๆนานาโทรศัพท์มือถือ ห้าจี เนี่ยก็ต้องใช้ chipset ชุดใหม่นะครับทำให้
ค่ะ
ตัว ไอ ซี ชิปพวกนี้เนี่ยขาดแคลนนะครับก็กลุ่มประเทศในเอเชียเหนืออย่างเกาหลีใต้ไต้หวันเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะครับก็เราก็เลยมองว่าในกลุ่ม North Asia B Asia กองนี้ลงทุนตรงนี้โดยตรงนะครับก็ผลงานการลงทุนที่ผ่านมาก็ค่อนข้างเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับและคิดว่า
ค่ะ
น่าจะได้ประโยชน์จากการเติบโตในส่วนนี้นะครับในสำหรับ B Asia และในส่วนบ้านเรานะครับ
อืม ค่ะ
ต้องเรียกว่าตลาดไทยเนี่ยนะครับใครลงทุนใครติดตามมาเนี่ยโอ้โห สี่ห้า ปีที่ผ่านมาครับไม่ค่อยไปไหนต้องยอมรับอย่างนั้นนะครับหลายคนลงทุน
ค่ะ
แอล ที เอฟ แล้วครบเงื่อนไขบางคนขายก็ขาดทุนนะครับถือมาแล้วห้าปีกว่าๆนะฮะก็บอกเพราะว่าตลาดในช่วง
<chuckles> ค่ะ
สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยในหุ้นไทยต้องยอมรับครับเรา laggard มากๆยังไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่แล้วก็เม็ดเงินมันเลยไปต่างประเทศไปลงกลุ่มเทคโนโลยีนะครับแต่ปีนี้เราคิดว่าด้วยการที่หุ้นไทยเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
laggard ค่อนข้างมากแล้วก็แต่ว่าหุ้นไทยเนี่ยก็มีเสน่ห์อย่างหนึ่งคือเราเนี่ยมีสินค้าโภคภัณฑ์ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับเหล็ก
ค่ะ อา ค่ะ
สินค้าเกษตรพวกนี้นะครับถ้าเศรษฐกิจกลับตัวฟื้นตัวเนี่ยเงินเฟ้อมาเนี่ยกลุ่มพวกนี้จะค่อนข้างได้เปรียบแล้วก็ถ้าเราเนี่ยมีการเปิดเมืองซึ่งน่าจะเห็นชัดเจนปลายปลายปีนี้นะครับกลุ่มท่องเที่ยวซึ่งก็เป็นสัดส่วนใหญ่ของบ้านเรานะครับก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับเพราะงั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับพอร์ตบางส่วนหลายคนบอกอาจจะไม่ได้ลงทุนในหุ้นไทยเลยนะครับก็อาจจะต้องกลับมาลงทุนในหุ้นไทยบ้างนะครับโดยกองที่น่าสนใจก็จะเป็นของบลจ.บัวหลวงเจ้าเดิมนะครับเป็นชื่อกอง
ค่ะ อืม ค่ะ
Be Active นะครับกองนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือ กองเป็นลักษณะ flexible นะครับก็คือลงทุนในหุ้นเนี่ยเน้นในหุ้นไทยนะครับได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยนะครับก็คือว่าสัดส่วนในหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ลงเลยหรืออาจลงเต็มที่ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตลาดเพราะงั้นเนี่ยทาง
ค่ะ
Fund Manager หรือผู้จัดการกองทุนเนี่ยนะครับก็จะปรับสัดส่วนนะครับตามการลงทุนเนี่ยตามสภาวะเศรษฐกิจอย่างช่วงเศรษฐกิจที่ยังไม่ค่อยดีนะครับก็จะลงตราสารหนี้เยอะหน่อยลงหุ้นมากหน่อยแต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มให้น้ำหนักตราสารทุนหรือหุ้นเนี่ยมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
พอร์ตก็มีการลักษณะจัดการแบบ Active นะครับโดย
ค่ะ
ณปัจจุบันเนี่ยพอร์ตก็จะเน้นในกลุ่มที่จะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวจากเศรษฐกิจนะครับเช่นกลุ่มเดินเรือก็ดีกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์นะครับแล้วกลุ่มโรงแรมนะครับพร้อมกันนี้เนี่ยตัวกองทุนเองก็มีการจับ timing จังหวะตลาดการเข้าการออกนะครับค่อนข้างดีนะครับก็โดยในช่วงที่ผ่านมาก็ให้ผลงานค่อนข้างดีแล้วกองนี้เนี่ยความด้วยความที่เขาสามารถที่จะลงทุนในตราสารหนี้ได้นะครับความผันผวนเนี่ยก็จะค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับกองทุนหุ้นปกตินะครับและนี้ก็เป็น
ค่ะ
performance นะครับก็เราก็จะเห็นสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นเซ็ตนะครับแล้วก็
ค่ะ
กองแรก B Asia นี่ก็เป็นเส้นสีม่วงนะครับแล้วก็ B
อ๋อ
Active เนี่ยก็จะเป็นเส้นออกสี
ค่ะ
นวลๆหน่อยนะครับสีชมพูอันนี้ก็จะเห็นได้ว่า
ค่ะ
outperform set นะครับโดยเฉพาะ B Active เนี่ย
อื ม
ความผันผวนน้อยกว่าครับคุณแพนครับก็อยากจะให้ท่านนักลงทุนลองพิจารณาลองพิจารณาในการปรับพอร์ตนะครับแล้วก็ให้น้ำหนักในโซนเอเชียแล้วก็โดยเฉพาะในทางหุ้นไทยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจแล้วอยากจะเปิดพอร์ตกองทุนรวมจะต้องติดต่อไปยังไงได้บ้างคะ
ครับก็เราสามารถสมัครนะครับ
ค่ะ
ที่เบอร์ออนไลน์เรานะครับของหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ ศูนย์ สอง หกหนึ่ง
ค่ะ
แปด หนึ่ง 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 นะครับหรือ ดับเบิลยู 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 บัวหลวง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับผม
ค่ะซึ่งถ้าหากว่ามีบัญชีกับบัวหลวงแล้วเราก็สามารถที่จะอ่านบทวิเคราะห์ที่หลากหลายออกมาที่เป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับคุณแพนครับเราก็จะมีอัปเดตสถานการณ์การลงทุนทุกสัปดาห์แล้วก็มีกองที่แนะนำนะครับอัปเดตอยู่ตลอดครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะนี่แหละค่ะคือทางเลือกการลงทุนนะคะหลังจากที่ปัจจัยเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปโควิดเริ่มคลี่คลายเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวนะคะและแน่นอนว่าทิศทางอัตราเงินเฟ้อที่กำลังจะมามันก็จะปรับเปลี่ยนทำให้พอร์ตการลงทุนของท่านนั้นต้องมีการปรับเปลี่ยนตามนะคะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อกันไปได้แหละค่ะที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข้อมูลการลงทุนอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร